สบายดีพี่น้อง EP 2 ฝนก็ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ยพายุเข้า แฮงขนาดพี่น้อง โอ้ โอ้ฟ้าดังก็ดังฮือๆๆ
อืม
ตกแฮงขนาดพี่น้องเอ้ย ตกตอนบ่ายๆพี่น้อง ฝนก็ เริ่มเอื้อนแล้วพี่น้อง แช่หัวจังไค ตะไคร้นะพี่น้องครับซีเมนต์ อันนี้หอมใหญ่ อันนั้นแช่สิต่อกับมันแข็งเขาเอิ้นมันหยังคูเนี่ย
ก็คือ ถามสามคือเขายังบ่รู้
ตรงน้ำจะได้ครึ่ง ถังพี่น้อง หญ้าฝนตกใส่ ถึกหญ้าขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ทั้งงามเลย ถึกฝน เจ้าคุณก็เฮ็ดน้ำ มะนาว ใส่ผง ถุงละโล
ครึ่งโล
ครึ่งโลบ่ครับ ถุงละครึ่งโลพี่น้อง มะนาวสดกับมะนาวเป็นขวด โอ้ฟ้าดังพี่น้องฮ้อ ลืมๆพำเลย พอยินบ่พี่น้องเสียงฟ้าดัง
ล่างอันนั้นไปหูล่างอันนั้น
หือ เออจุดนั้นก่อน พี่น้องน้ำที่เต็มถังเลย ฝนตกแดดเด้พี่น้องเอ้ยนี่แดดมาเลยมึงหนึ่งนี่ครึ้ม แดดมาเลยพี่น้อง ฝนตกแดด ตกหอมใหญ่ ฝนฟ้าใส่ก็เลยเศร้าก่อน ฝนฟ้าเข้ามาพี่น้องเลย ไอ้ น้ำมะนาว ครึ่งกิโล มันตกแดด แดดมาเลยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องแดดมาแล้ว ฝนตกแดด เพิ่นมัดงามเลยพี่น้องเจ้าคูณเพิ่นมัด ถุงละครึ่งโล แปดถุง แล้วคูณกับ ปอกมันขี้หนูพี่น้อง แกงใส่หยังก่อน <laughs> เอาแล้วหัว
แกงส้ม
แกงส้มมาแล้ว ชื่อมันขี้หนูติ เป็ดมัน แกงส้มพี่น้องเอ้ยนี่ ข้อยก็บ่เคยเห็นมันอันนี้
ครั้งแรกเลย
แดดหาก็ออกพี่น้องเอ้ย หาก็เอื้อน ต่อแดดออกแล้วบาดนี้ ตากเสื้อผ้าได้
ครั้งแรก มัน ว่าเห็นครั้งแรกแล้วนี่
เห็นยัง
เห็นมันอันนี้
มันขี้หนูนี่
อืม
<laughs> ข้อยก็หาเห็นครั้งแรก บ่เคยเห็น มันขี้หนูจักเทื่อ เขาเอาไปเฮ็ดแกงส้มพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้สิบ่ยาวจบคลิปไปเท่านี้พบกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องกดติดตามไปแล้วพี่น้อง